สำหรับเมนูนี้นะคะเป็นขนมอย่างง่ายแล้วก็ใช้อุปกรณ์เล็กๆที่ถ้าเกิดใครคิดว่าจะหาไว้ในบ้านนะคะก็คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินป๊อปคอร์นแต่ว่าไม่อยากได้ไขมันนะคะที่มาจากเนยหรือว่าน้ำมันพืชค่ะก็ถ้าเกิดทำด้วยเครื่องในแบบนี้ที่เรียกว่าเครื่อง Air Pop นะคะก็จะเป็นการกินที่ถูกต้องตามหลัก plant based whole food เลยค่ะก็คือว่า whole food คือเมล็ดข้าวโพดมาเต็มเมล็ดเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำให้สุกด้วยน้ำมันชนิดไหนก็ตามแม้กระทั่งน้ำมันพืชค่ะสำหรับสูตรเมนูวันนี้นะคะมีชื่อเต็มว่า Airpopped Popcorn <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะหนูดีก็จะขอแนะนำวัตถุดิบและอุปกรณ์นะคะซึ่งวัตถุดิบหรือว่า main ingredient เนี่ยมีแค่อย่างเดียวเลยแต่ในอย่างหนึ่งที่อยู่ในนี้ค่ะก็จะมีอยู่2ชนิดนะคะปนกันก็คือตัวหนูดีเองเวลาซื้อเมล็ดข้าวโพดสำหรับทำป๊อปคอร์นเนี่ยค่ะมันจะมีให้เลือก2แบบก็คือสิ่งที่เขาหนูดีจะเขียนตรงนี้ว่าป๊อปคอร์นนะคะ butterfly and mushroom pop ก็คือเขาจะมีหนูดีก็เพิ่งรู้นะพอจะทำป๊อปคอร์นกินเองว่า มันมี2สายพันธุ์ค่ะก็คือพันธุ์ที่เรียกว่า butterfly แล้วก็อีกพันธุ์ที่เรียกว่า mushroom ซึ่งเจ้าตัวป๊อปคอร์นเมล็ดป๊อปคอร์นเนี่ยตัวที่เป็น butterfly อะค่ะถ้าใครกินป๊อปคอร์นให้ลองสังเกตดูประหลาดดีก็คือ butterfly เนี่ยเวลาที่มันโดนลมร้อนมันจะแตกออกเป็นปีกสองข้างเหมือนกับปีกผีเสื้อแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่า mushroom อะค่ะมันจะแตกออกมาลักษณะเหมือนโดมเห็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างมันจะต่างกันมากถ้าเกิดว่าเรากินพวกแบบป๊อปคอร์นที่เรากินบางทีตามโรงหนังอะค่ะให้ลองสังเกตมันจะกลมมากอะไรที่กลมมากเราไม่ได้ฉีกออกเป็นสองฝั่งเนี่ยจะเรียกว่า mushroom นะคะเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยหนูดีก็ซื้อมา2ชนิดแล้วดีก็เอามาใส่ปนกันรวมอยู่ในนี้ไปเลยเพราะว่าเราก็แบบไม่ขี้เกียจเก็บ2อันเนาะแต่ถ้าใครลองกินดูค่ะเพราะว่าถ้าแบบ mushroom เนี่ยเวลามันกลมมันจะมีความหยุ่นเวลาเราเคี้ยวแต่ว่าแบบ butterfly เนี่ยเนื่องจากมันแผ่เป็นแผ่นมากกว่ามันค่อนข้างจะกรอบมากกว่าเนาะบางคนบอกว่า butterfly ไม่สวยเท่า mushroom ทำขายไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นบางทีส่วนใหญ่เวลาขายจะเป็นทรงเห็ดนะคะโอเคเลยค่ะ ingredient วัตถุดิบจริงๆแล้วคือมีอย่างเดียวคือเมล็ดข้าวโพดแค่ต่างสายพันธุ์กันนะคะแล้วก็ถ้าเก็บแบบนี้ก็สะดวกดี label ด้วยกระดาษที่เขียนด้วยลายมือตัวเองเลยนะคะอีกอันนึงก็คือเครื่องที่เรียกว่าเครื่อง Air Pop เครื่องนี้ค่ะมันไม่คือการเข้าใจเครื่องนี้ง่ายมากมันก็คือไดร์เป่าผมชนิดหนึ่งคล้ายๆเครื่องอบลมร้อนเพียงแต่มันเป็นไดร์เป่าผมที่มีโพรงอยู่เท่านั้นเองเลยเนาะมันก็จะเนี่ยค่ะเขาจะมีแยกออกเป็น3ชิ้นนะคะชิ้นนี้ก็คือตัวที่ทำให้ป๊อปคอร์นมันไม่กระเด็นออกมาแล้วก็มีฝาปิดแต่เจ้าตัวฝาปิดเนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวที่ใช้ตวงด้วยก็คือเดี๋ยวตัวนี้ค่ะจะเทป๊อปคอร์นลงมาในถ้วยนี้ให้พอดีกับถ้วยนี้แล้วก็จะเทลงไปในนี้แล้วก็เริ่มเปิดเครื่อง ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าดีเอาหม้อมาทำอะไรในเมื่อหนูดีไม่ได้ทำให้ป๊อปคอร์นสุกบนหัวเตาด้วยเนยและน้ำมันพืช คือจะบอกว่าเครื่องนี้เวลามันเป่าออกมาเนี่ยค่ะมันแบบเป่าแรงมากค่อนข้างเร็ว ซึ่งถ้าดีเอาจานไปรับเนี่ยบางทีมันกระเด็นออกนอกจานเนาะแบบเหมือนโดนยิงด้วยกระสุนข้าวโพดนะคะโดนยิงด้วยกระสุนป๊อปคอร์นเนาะก็เลยพบว่าวิธีการที่ดีที่สุดแต่เดี๋ยวลองดูในคลิปนะว่ามันจะต้องมีแบบกระเด็นกระดอนแน่นอนมันก็จะ messy นิดนึงทุกคนก็ช่วยๆตัวเองกันไปนะคะก็เป็นอย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วพอมันออกมาในนี้ปุ๊บเราก็ปิดฝาไว้ยิ่งถ้าเป็นฝาเงี้ยจะดีมากเราจะเห็นว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้มันอยู่อย่างนั้นนะคะมันจะมาแตกในนี้ต่ออีกสักนิดนึงด้วยเนาะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะวัตถุดิบก็มีอย่างเดียวอุปกรณ์ก็มีแค่2ชิ้นแล้วเราก็เริ่มต้นกันเลยค่ะกับ Airpopped Popcorn ค่ะ โอเคทุกคนคะขอกำลังใจด้วยนะคะเพราะดีเองกำลังตุ้มๆต่อมๆว่าเดี๋ยวมันจะยิงกระเด็นกระดอนไปถึงไหนบ้างอ่ะวิธีการค่ะ ตวงป๊อปคอร์นเลยก็ตวงประมาณ1ถ้วย ปึ๊บแล้วก็เทลงไปในนี้เลยนะคะบางคนอาจจะแบบเปิดอย่างนี้เทก็ได้นะคะ เทปุ๊บมันจะเข้าไปอยู่ในนั้นแหละแล้วเราก็ปิดตัวนี้ซะปิดฝาซะแล้วก็ปิดตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมานั่งลุ้นกันค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอเปิดเครื่องปุ๊บก็คือการเปิดสวิตช์นะคะและมันจะมีต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันอบความร้อนอย่างเงี้ยค่ะพออบได้ถึงระดับหนึ่งมันจะมีตัวแรกเริ่มแตกมันจะดังปุ้งพอมันดังปุ้งนะคะคุณรีบเอานี้มารอเลยค่ะโอเคนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราก็จะมาดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไงค่ะ มาแล้ว มันจะเริ่มกวนอยู่ข้างในนะ ตอนนี้คือมันจะเริ่มความร้อนมันจะเริ่มมาละ เสมือนหนึ่งว่ามาทาดอร์ล่อกับวัวกระทิงมากเลยนะคะณจุดนี้ก็เนี่ยค่ะจะสังเกตว่ามีการกระเด็นหลุดออกมาค่ะ casualty ออกมา3ชิ้นนะคะก็ไม่เป็นไรนั่นแหละค่ะเครื่องก็4ชิ้นก็เครื่องก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะอุ่นๆแล้วก็ให้ดูว่าในหนึ่งถ้วยตวงเล็กๆตรงนี้ค่ะก็ออกมาเป็นป๊อปคอร์นประมาณเท่านี้เลยซึ่งดีว่ามันก็ Amazing มากๆนะคะสำหรับขนมอันนึงทีนี้เนี่ยต้องบอกสำหรับมือใหม่หัดป๊อปนิดนึงนะคะก็ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นลงไป นี่แต่ตัวนี้ร้อนจี่เลยนะทุกคนดีจะบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะ ตรงนี้จับไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าร้อนมากๆเลย ป๊อปคอร์นมีความร้อนอยู่ปิดฝาไว้นิดนึงระหว่างที่เราคุยกันนะคะ ก็คือเจ้าตัวป๊อปคอร์นเนี่ยค่ะ ถ้าเราชินกับป๊อปคอร์นที่เรากินหน้าโรงหนังนะคะ จะเป็นป๊อปคอร์นคาราเมล ป๊อปคอร์นชีส ป๊อปคอร์นนู่นนี่นั่นเนี่ยหนูดีอยากจะบอกว่าก็คือคุณสามารถถ้าคุณอยากจะปรุงรสก็ปรุงได้ แต่หนูดีพบว่า วิธีการปรุงรสป๊อปคอร์นตัวนี้ค่ะ ถ้าเราเอามากินอย่างเงี้ยคือทำร้อนๆแล้วกินร้อนๆเลยเนี่ยค่ะหนูดีว่ามันดีที่สุด เพราะอันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเลย มันมีความกรอบความนัว แล้วก็มีความมันของตัวพืชอยู่แล้ว แล้วก็ข้าวโพดเนี่ยค่ะ ไขมันต่ำมากคือประมาณ 1% เท่านั้นเอง แล้วมันก็เป็น starch ที่ดีนะคะ เป็นพลังงานแหล่งพลังงานที่ดี แล้วถือว่าเป็นขนมที่กินเพลินๆแคลอรี่ต่ำมาก ส่วนถ้าใครอยากจะได้สูตรที่เป็นคาราเมลเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูได้ตัวดีเองที่บ้านดีจะไม่ทำตัวคาราเมลมาโรยตรงนี้เลย เพราะว่าอันนั้นเนี่ยถึงเป็นน้ำตาลจากพืชนะคะ จะเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวหรืออะไร หรือว่าจะใช้น้ำมันจากพืชเอามาหนูได้เห็นหลายสูตรแล้วล่ะ แล้วก็ ประเมินด้วยสายตาแล้วก็สมองของตัวเองแล้วเนี่ย แล้วก็ชิมตัวนี้เนี่ย คิดว่ามันเสียเวลาหนูดีมาก ถ้าจะต้องมาทำคาราเมลเพราะ คือน้ำตาลเวลาเรากินเยอะไป ถึงแม้บอกเป็นน้ำตาลที่แบบ low GI glycemic index ต่ำหรือว่าเป็นไขมันตัวนั้นตัวนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ยังไงก็ไม่ดีเท่ากับกินพืชอย่างนี้ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบรสชาติของเจ้าป๊อปคอร์นนี้นี่ให้ดูนิดนึงเลยนี่ ตัวนี้คือ butterfly นี่ตัวเห็นไหมคะ มันจะแตกออกมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือ butterfly แล้วก็จะมีตัวที่เป็น mushroom นี่ mushroom จะหน้าตากลมๆแบบนี้ จะต่างกัน นี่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  mushroom เลย แล้วเดี๋ยวจะต้องโดนกินทั้งหมด เนี่ยค่ะ butterfly มันจะฉีกออกมาเป็นอย่างนี้ mushroom มันจะกลมๆเอาก็กินแล้วรสชาติเหมือนกัน อร่อยมากอ่ะ แยกมา หอมขึ้นจมูก เนี่ยแหละรสชาติแท้ๆของป๊อปคอร์นที่ไม่มีอะไรมาเป็นส่วนประกอบเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไขมันเนยอะไรใดๆทั้งสิ้น ลองกินอย่างเงี้ยดูค่ะ แล้วก็เอาจริงๆนะ คนเดียวกินอันเนี้ยไม่หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งถ้วยตวงเล็กๆ อันเนี้ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนเดียวอยู่บ้านที่ว่าผู้ชายน่าจะกินเพลินๆเล่นคอมไป เดี๋ยวก็หมดของผู้หญิงน่าจะทำทีละครึ่งมากกว่า เพราะว่าถ้าทำเยอะหนูดีว่ามันเก็บไม่ได้ค่ะ เก็บไม่อร่อยเท่ากับทำสดๆกินเนาะ นี่ก็เป็นเมนูขนม Airpopped Popcorn แบบง่ายๆนะคะ เอาไว้กินเล่นในบ้าน ใครอยากได้เกลือจะโรยเกลือสักนิดก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่อยากได้รสแบบนี้ค่ะ ฝึกลิ้นเราให้กินรสธรรมชาติ เท่านี้จบละง่ายๆ Airpopped Popcorn ลองดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย